โอ้ โอเคผมก็กลับสู่ชมที่น่ารักทุกคนกัน ด้วยเลยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft ชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งกันแล้วนั่นเองทุกคน อ่าที่ต้องเริ่มใหม่เนี่ยเพราะว่าเออ จะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะคือ อี พี ที่แล้วเนี่ยพี่ก็ได้บอกเอาไว้ว่า อาจะฆ่ามังกรนะก็คือจะไปจบเกมก็ได้ อี พี ที่สองเนี่ยแต่ว่าอ่า คือพี่ก็ฟาร์มเนี่ยปกติใช่ไหมอ่าแล้วพี่เนี่ยก็ไปถึง อ่า Nether แล้วนะแล้วทีเนี้ยแบบ อ่ามันมี mod อยู่ตัวตัวหนึ่งที่มันแบบหัวร้อนมากๆเลยนะ ก็คือมันจะมีหมูหมูใน Piglin นี่หมูในนรกอะมันจะเป็นอ่า เออลืมชื่อไปแล้วนะแต่ว่าเป็นเป็นของ mod อะอ่าฮะ แล้วถ้าไอตัวนั้นอะมันโจมตี ผู้เล่นเนี่ยคือทุกคนใน ทุกตัวใน ในนั้นมันจะโจมตีเรารวมถึง Pigman ด้วยนะ ไอ Pigman ที่เราแบบมันเป็นมิตรในนรกอะนะใช่มันจะโจมตีเราด้วย แล้วถ้าเราโจมตีมันนะทุกตัวอ่าทุกตัวมันก็จะโจมตีเราหมดเลยนะก็ ใช่ครับผมแล้วก็ตกลาวาตายของหายหมด เรื่องหัวร้อนนะนะก็เลยรู้แบบทิ้งไปทำไม ก็เลยรู้แบบทิ้งกันนะก็ ไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกันนะนะแต่ก็ช่างมันเถอะ เริ่มใหม่ก็ได้เนาะไม่เสียหายอะไรพี่คิดว่าก็ อ่าได้ธรรมดาแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าฝีมือเริ่มตกไปเยอะแล้วแหละนะ โอเคก็เข้าอุปกรณ์แล้วก็ลงไปขุดหิน ใช่ก็ประมาณนั้นแหละนะก็เลย อันนั้นใหม่ โอเคก็ขุดหินไป โอเคผมตอนนี้ก็ฟาร์มพวกหินเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คิดว่าน่าจะ เอ่อออกจากพื้นที่หิมะนะหรือว่าออกจากป่าสนนี่แหละนะ คือถ้ามันมันอยู่ในหิมะเนี่ยมัน อาสาระค่อนข้างลำบากอะนะโอเค โอเคผมตอนนี้เนี่ยก็เดินมาหาสักพักแล้วก็เจอหมู่บ้านนะ ก็โอเคผมได้เวลารูทของแบบจุกๆ โอเคตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆเจอรูนพอร์ทัลแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ในกล่องก็ประมาณนี้นะมีทอง รองเท้าทองไฟแช็กแล้วก็ลูกไฟอะนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่อ่าโอเคแค่นี้ละกันเนาะ โอเคผมตอนนี้เนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆก็เจอเป็นป่าสี เขียวหรือว่าอ่าป่าเอ่อต้นไม้ธรรมดานั่นแหละ พวกต้นโอ๊กนะซึ่ง ในที่สุดก็เจอนะเพราะว่าเดินมาไกลมากๆตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ โอเคผมตอนนี้เนี่ยก็ได้มาขุดแร่แล้วนะลุกเหมือง โอเคก็ตัวนี้มีเหล็กคือมันอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือง ก็เป็นเหมืองใหญ่อยู่นะ โอเค โอ้ยแหลกนิดดีนะเพราะว่า แบบนี้นะปกติ <laughs> มีถ่านด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็มีถ่านโอเคเขาขุดถ่านก่อนแล้วกันนะ แหลกแบบสุดๆเลยแหละ โอเคขุดถ่านไป อ่าดูเหมือนว่าจะเป็นถ้ำ Last Cave นะ ไปทำแบบ Last Cave อ่ะอ่าใช่ ก็ถือว่าดีแล้วมั้ง น่าจะมีพวกแบบอาทองแดงเยอะนะทำแบบนี้ ตัวที่ถือว่าน่าจะมีเหล็กด้วยนะขุดเหล็กไปก่อนแล้วกัน โอเคดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีเหล็กด้วยนะขอไปคุยก่อนแล้วกัน โอเคโอ้ยน้ำน้ำ อ่าตรงนี้ มี redstone อยู่ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นถ้ำใหญ่แบบ big brand ด้วย เอ๊ะตัวนี้มันคุ้นๆแฮะหิน โอ้มาเป็นอันนี้ได้เอง เขาเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้วอันนี้อืมแต่ว่ามันใช้ทำ กล้องส่องทางไกลได้นะนี่อันเนี้ยอ่าฮะ ตัวนี้มี redstone แล้วก็มีเหล็กอ่าขุดไปหน่อยแล้วกัน โอ้ยกระตุก ขุดไป ชึบ โอเค โอเค ทำเสียงหมาเขาขออภัยด้วยนะ อ่าแล้วก็ ถึงน่าจะมีสลามด้วยสินะ แมงมุม อีแด อีแดโอเค แล้วก็สลาม น่าจะเป็นสลามช้างนะตรงนี้ เป็นสลามเกิด โอเคคาทอสมา แล้วก็คาทอสโอเค คาทอสอีกอันหนึ่ง เก็บของ อ่า สลาม ต้องไปฆ่าสลามเริ่มดูหน่วงแล้ว สลามมีไรไม่หน่วงทุกที โอเคตรงนี้มีทองด้วย อาจารย์ก็ตกนิดเด็กเดี๋ยวทุกคนก็ต้องขออภัยด้วย อ่าโอเคตอนนี้มีสลามแบบบิ๊กบึ้มตัวใหญ่ มันมันมันน่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคิดว่า ไม่ได้พูดนานลิ้นเริ่มพันแล้วสี่วันเองเนี่ย อ่านี่มีสลามจิ๋ว ดีแด้โอ้แหลกแหลก เออ ก็สลามตัวเล็กเนี่ยอ่าพี่แนะนำให้ใช้มือเปล่าตีก็ได้เนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันเสียค่าอาวุธดาบแบบฟรีๆ ทีเดียวก็ตายละ โอเค แปดท็อตชึบอ่า แล้วก็สลามตัวใหญ่เมื่อกี้หายไปไหนแล้วล่ะ อ่าอยู่นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ แต่ว่าสลามทำอะไรได้ใช่ไหมมันก็ไปทำเชือกอ่า slime block แล้วก็อ่า piston นะนะพวก piston เอาไว้ทำแบบวงจรต่างๆอะนะ ก็อ่าสำหรับพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่วงจรไหมครับ โอเค ไปทอดไป แล้วก็โอเคไม่ค่อยมีอะไรละ ก็ไปทำแบบรัสเคปทั่วไป โอ้กระตุก มีโกเบอรี่ก็มันเพิ่มค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่ต้องเก็บหรอก ตรงนี้ยังสำรวจได้อีกแบบ เยอะมากๆเลยอ่ะค่อยมาสำรวจกันแล้วกันเนาะ